ส้มหยุด
วันที่เรารักคนอื่นเต็มไปหมดแต่เราลืมรักตัวเอง ออกจากบ้านสะบักสะบอมอยู่แล้ว
ไม่มีใครรับโทรศัพท์เลย ชีวิตหนึ่งมันเหมือนหนังเรื่องหนึ่งหัวใจฉันเต้นแค่ครึ่งดวงกูรู้เลยว่าทั้งหมดอยู่ที่เขาเลย
ผิดหวังกับคนที่เรารักแล้วชีวิตพังเลย
ฉันชอบ ฉันไม่ได้เจ็บปวดแต่คำทับถมคือต่ำหมดเลยเรื่องอภัยเรื่องอะไรไม่ทราบแต่ในใจกูไม่มีพวกมึงแล้วไงอย่ามายุ่งกับกูอีก ไม่ต้องพยายามติดต่อมาฉันไม่ได้ติดใจ
ไม่มีเงินเท่ากับไม่มีคนรัก
เปลี่ยนแม้แต่สายตาที่มองเราเลยเธอ ฉันแค่อยากมีชีวิต
อะไรที่บอกเราว่าเราต้องมีลมหายใจ
ฉันก็เลยลองครึ่งหนึ่งของชีวิตหน้าหิ้งพระ
ทุกวันนี้แม่คิดว่าแม่มีสติเหมือนเดิมหรือยัง
หัวใจฉันจะหยุดเต้นเลยฉันพูดไม่รู้เรื่องฉันไม่อยากคุยกับใครอะ
แม่จะกลับขึ้นมาหลังจากที่แม่ไปรักษาแผลใจ